ในที่สุดกูก็ซื้อเกมนี้จนได้ นี่เป็นเกมภาคแยกที่เรียบง่ายชิบหาย แต่ประสบการณ์มันจะต่างกันมากขนาดไหน ขอเชิญพบกับตัวละครภาคแรกมีบทใน Multiverse Dead Rising 2 Off the Record ช่วงชีวิตของแฟรงค์เวสหลังจากเหตุการณ์ที่เวเลเมตก็ทำให้เขามีชื่อเสียงอย่างมาก จากการที่เขาได้เขียนหนังสือที่กล่าวถึงเหตุการณ์ในภาคแรก แน่นอนว่าชื่อเสียงไม่อยู่ค้ำฟ้า เขาใช้ชีวิตได้แบบ ครับ ชีวิตที่ถูกหวยแค่ไหนก็จบด้วยกิเลสตัวเอง ชีวิตยังไม่สิ้นอย่าเพิ่งหมดหวัง Terror is Reality คือโอกาสใหม่ของเขา เขาพร้อมทำทุกอย่างเพื่อกลับไปมีตังค์สักครั้งก็ยังดี ใช่ครับประโยคนี้ผมคิดเอง แต่คงไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ แต่เนื้อเรื่องเป็นยังไงต่อ ผมก็คงไม่ต้องอธิบายแล้วล่ะ ยังไงก็บึ้มเห็นอยู่ดี นี่เป็น spin-off หรือที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่า Multiverse ถ้าหากโลกนี้แฟรงค์เวสอยู่ในเหตุการณ์แทนชักรีล่ะ แน่นอนว่าเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจไม่น้อย แล้วเหตุการณ์อะไรในเรื่องจะต่างกันล่ะ ผมขออธิบายว่ามีเปลี่ยนไปบ้างแทบไม่ต่างกัน มีเพียงบางจุดเล็กน้อยจากจุดที่ทุกคนคุ้นเคย ใส่อะไรมาแทน แต่เป้าหมายของเกมก็ยังคงเป็นการตามล่าหาความจริงแดนผีดิบ ในสถานที่แสงสีอยู่ดี
I know this is a great opportunity for you, but there's a lot more at stake.
ไม่ต่างกับรีวิวภาค 2 หลัก งั้นเอาแค่มีอะไรเพิ่มและเปลี่ยนไปบ้างแล้วกันจะได้ไม่ซ้ำ อย่างแรกคือเราก็ยังคงไม่ได้เห็นโซนนี้สร้างเสร็จสักที เอาไป อย่างแรกคือเราก็คงยังไม่เห็นโซนนี้สร้างเสร็จแล้วนะ แต่แทนด้วยการมีโซนใหม่แทน เหี้ยตะกาศไหนวะ พื้นที่ใหม่ Universal อะขอแนะนำพื้นที่ใหม่อย่าง Uranus Zone เปรียบดัง Dream World อวกาศ เดี๋ยวนะ ทำไมต้องเป็น Dream World ทำไมไม่เป็น Universal วะ ดินแดนอวกาศที่เป็นสวนสนุกล้วนๆ หลังจากที่เราหลงคาสิโนกับห้างมาแล้ว ที่นี่เองก็มีลูกเล่นที่สนุกไม่น้อยเหมือนกัน จำพวกบูธ game zone ยิงเอเลี่ยน ปาขวาน ทุบตุ่น เชี่ย เหมือนกูกำลังอยู่ในงานวัดมากกว่าอีก ส่วนโซนเดิมๆก็มีอะไรมาแทนที่พอสมควร และเพิ่มเติมบางอย่างลงไป เช่นจุด arena ก็เพิ่มฉากรกกว่าเดิม เพิ่มมาทำไมวะเนี่ย โซนลับเองก็มี costume ให้เราสะสมในตู้ ไม่ก็เปลี่ยน item อะไรบางอย่างเราไป แน่นอนว่าผู้เล่นหน้าเก่าอย่างเราก็คงจะแบบ เอ๊ะ มันเคยมีนี่หว่า แต่ความรู้สึกก็ไม่ได้ต่างอะไรเท่าที่ควร ด้วยเรื่อง costume พิเศษ ในฉบับนี้ก็เหมือนจะเพิ่มความพยายามหน่อย มีทั้งทำตามแบบเงื่อนไข ทำแบบซื้อเอา หรือไม่ก็ตามหาหัวใครสักคนนี่แหละ ถึงแม้จะเป็นเกมที่เหมือนเป็นการเซร็อกซ์ในส่วนของ detail ในภาคนี้ มีอะไรที่พอน่าสนใจกว่าตัวภาค 2 หลักอยู่ เช่นตัวละครไซโคพาธจากที่มันจะสลายกลายเป็นปุ๋ย มันก็จะเป็นโมเดลที่แช่ไว้จุดที่ตายหลัง cutscene พอเราพ้นจากจุดแล้วมันก็ถูกลบออกจาก map ไปแล้วล่ะ หรือจะเป็นบางเคสหรือเนื้อเรื่องหลักในเกม ที่ผมบอกไปว่ามีอะไรในเกมบางจุดเปลี่ยนไป ซึ่งจะมีอยู่จุดหนึ่ง จากที่มันเป็นเพียง side quest ในภาค 2 หลัก สู่ main quest ในเหตุการณ์ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าจะดีและไม่ดีในเวลาเดียวกัน ในอีกหลาย ๆ ส่วนของเกม cutscene ก็มีเปลี่ยนให้เข้ากับตัวละครของแฟรงก์ก็ทั้งเข้าปากเข้าคำและดูมีลูกเล่นมากกว่าเดิม ไว้เกมแม้จะเป็นธีมของภาค 2 แต่ก็ดึงรายละเอียดของภาคแรกมาด้วย อย่างการติดต่อสื่อสารที่เราไม่สามารถตัดการโทรได้ ยังดีที่เขามีเสียงพากย์แต่ข้ามไม่ได้นี่ดี น่าจะรู้ feel กันว่าในภาค 2 หลักเราข้ามการสนทนาได้ รับ quest รองและตัดจบ อีกทั้งยังมีความปากแจ๋วของพี่แฟรงค์ด้วย ไม่ว่าจะเหตุการณ์ไหน พี่แกก็ปากแจ๋วทุกจังหวะชีวิตจริงๆ
Do I get any kind of thank you? Tiger, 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 tiger! So you're an orange cat called Snowflake. You may be good at video games, but this is real life. Okay, somebody tell me, is the Venus touch a good touch or a bad touch? I am ready to party, you bitch. Oh, and by the way, your coffee sucks.
มาพูดถึงเรื่องที่ผมจั่วหัวก่อนข้ออื่นเลย ภาคนี้คุณจะเปลืองตังค์ยิ่งกว่าเท่าตัว เกินกว่าคำว่าขูดเลือดขูดเนื้อ หากคุณมีกำลังใจในการเก็บตังค์ เราขอแนะนำโหมดนี้ Sandbox ใช่ครับ เรื่องต่างๆ แค่เชื่อมประโยค อันนี้แหละครับ หัวข้อจริง Sandbox เป็นโหมดพิเศษที่ถูกเพิ่มขึ้นมาในภาคนี้ มี gameplay อิสระให้เราโลดแล่นไปในแผนที่ของเกม เราจะทำอะไรก็ได้แบบไม่มีเวลามาจำกัด ยกเว้นแต่มี Challenge หรรษาที่จะท้าให้เราลองทำ โดยแต่ละ Challenge จะมีหัวข้อต่างกัน เช่นฆ่าพวกซอมบี้ตามจำนวน ฆ่าซอมบี้ให้เก็บแต้ม PP หรือเรียกซอมบี้มาหน้าเวทีก็มี ตลอด Challenge ต้องแลกกับการกำจัดพวกซอมบี้ถึงสามารถปลดล็อกให้เล่นได้ จึงเป็นเงื่อนไขให้เราติดพันกับการเล่นโหมดนี้มากขึ้น แต่กับคนอื่นติดไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แม้จะเป็นโหมดพิเศษ แต่มันก็เป็นตัวที่เสริม save เกมเรา หากคุณทำอะไรใน sandbox เช่นเงิน เลเวล ไอเทมกุญแจรถที่เราซื้อ ก็จะเข้าไปในเกมหลัก แต่สำหรับจำพวกฆ่าซอมบี้ ไม่มีผลต่อจำนวนเนื้อเรื่องหลัก ใน sandbox เองก็มีคอนเทนต์รายวันให้กับคุณ โดยตัวละครผู้รอดชีวิตที่โผล่ในเกมหลัก จะโผล่มาเป็นศัตรูให้เราตบเล่น ผลก็คือมาเพื่อเป็นกระสอบทรายถุงเงินหล่นนี่แหละ ไม่ใช่ว่าพี่แกจะตายแล้วตายเลยนะ แต่จะวน loop ฟื้นขึ้นมาใหม่ หากพ้นครบรอบหลายวันในเกม พวกพี่แกก็จะฟื้นตามประจำจุดและมายำตีนพวกคุณเหมือนเดิม
Damn it! What do I pay you people for?
อาวุธก็มีเพิ่มกระปิดกระปอย combo weapon เช่นกัน มันก็ไม่ต่างกันมากนะ มันก็คือย้อมแมวเปลี่ยนโมเดลจากพี่ชักกรีนเป็นพี่แฟรงค์เวสแค่นั้นเอง มาจะกล่าวบทไปครับ สิ่งที่ถูกเพิ่มขึ้นมาแบบ real เพิ่ม คือ Security Box เหตุผลมันง่ายมาก เป็นการหาตังแบบไกลๆ ที่ไม่รู้ว่าในตู้แม่งจะมีตังค์ให้คุณเท่าไหร่ สู้ไปผสมของทำ money hack ไม่ก็หาหนังสือ gambling น่าจะรุ่งกว่านะ
I'm sure he's got his reasons.
อะไรหลายอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมยกเว้นตัวเอกเราที่มีการติดเชื้อ ใช่ครับพี่แฟรงค์เวสเราโดนซอมบี้กัดในภาคแรก เป็นอะไรที่ทุกข์ใจไม่หายเลย แน่นอนว่าเงื่อนไขแทบไม่ต่างกัน ที่เราต้องคอยออกหา Zombrex มาช่วยยับยั้งในการแพร่เชื้อ ไม่งั้นตัวเอกเราก็เจ๊งสิครับ จากข้างต้นที่ผมบอกไปว่าโซนหรือพื้นที่มันเปลี่ยนไปบ้าง ผู้รอดชีวิตบางคนก็เช่นกัน จากที่มันเคยอยู่ในพื้นที่หนึ่ง แต่มันไปอยู่อีกที่หนึ่ง ตรงนี้ผมขอไม่ spoil นะครับ ไม่ก็เปลี่ยนตัวร้ายไซโคแพทที่เราน่าจะเจอแต่ดันเจออีกแบบนี่สิ เราก็ร้องเอ๊ะไปอีกรอบหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เกมก็ไม่ต่างจากนี้แล้ว ยังคงรูปแบบในภาคหลัก ตามหาผู้รอดชีวิต สู้กับซอมบี้ตบกับพวกประสาทแดก ตามล่าหาความจริง มันก็มีแค่นี้แหละ แน่นอนว่ามันจบได้หลักแบบเหมือนเดิม แต่ไม่ต่างจากเดิมเช่นกันอ๋อใช่ผมเกือบลืม พี่แฟรงค์เป็นนักข่าวอิสระ เขากลับมาพร้อมกล้องคู่ใจของเขา ใช้เป็นตัวเพิ่มแต้ม PP ใครที่เคยเล่นภาคที่แล้วหรือภาคแรกมาก่อน ก็น่าจะพอรู้ทางของมันอยู่ เป็นการนำเสนอสิ่งที่เคยมีมาอยู่ในตัวเกมภาคนี้ แม้มันจะไม่ยุ่งยากเติมแบตแบบภาคที่แล้วก็ตาม
Don't worry. You'll get your interview.
สรุปสลับตายเพิ่มขึ้น 2 ปิดบันทึก ถ้าหากคุณอยู่ในเหตุการณ์นั้น คุณจะทำอะไรที่แตกต่างล่ะ นี่เป็นคำพูดจากแฟรงค์เวสต์ที่พูดไว้ในตัวอย่าง นี่เป็นอีกเกมที่แสดงให้เห็นว่าแตกต่างเหมือนกัน เป้าหมายของเกมก็ไม่แปลกแยกจากนี้คงเป็นเกมที่เอาตัวละครมาขายในเกมเดิมมากกว่า เอามาขายเหล่าแฟนๆที่อยากให้พี่แฟรงค์กลับมาโผล่ในจักรวาลบ้าง ซึ่งใช่ครับ เขากลับมาในภาค 2 หลักที่ชื่อว่าเคทเวสที่เขาได้มีส่วนร่วมกับตัวละครชักกรีนในภาคนั้น แต่เป็นที่น่าเสียดาย ภาคนี้ไม่มีการวางจำหน่ายบนแพลตฟอร์มอื่นนอกจาก Xbox 360 ถึงจะเป็นเกมที่ย้อมแมวจากภาค 2 หลัก แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่น่าเล่นซะทีเดียว แถมยังเล่นแบบ co-op ได้ ชวนเพื่อนมาตบซอมบี้ครับ หาคอนเทนต์กัน